แล้วคุณธนีนะครับมีสมุนไพรรักษาเชื้อราที่เล็บไหมคะพระอาจารย์เพราะจริงๆแล้วเนี่ยที่เล็บเนี่ยเวลามีเชื้อราเนี่ยถ้ากินยา เขาเรียกทีเนียแองเกียมเนี่ยที่เนี่ย ถ้ารักษายา ปัจจุบันนะครับ1แพงอันที่2กินไม่ต่ำกว่า6เดือนไม่ต่ำกว่า6เดือนนะครับสมุนไพรมีอะไรไหมครับรักษาได้
ลักษณะของเชื้อราไม่ทราบว่ามันคันไหมกินที่โคนเล็บหรือว่ามีแผลมีแดงรอบขอบเล็บไหมอันนี้ต้องดูก่อนจะได้บอกถูก นะว่า ขอบเล็บเนี่ย มันแดงหรือว่า ขึ้นเป็นเม็ดหรือไม่ขึ้นเป็นเม็ดหรือมันคันในเนื้อ ต้องดูถ้าดูแล้วจะบอกได้เพราะว่าถ้าเบื้องต้นนะเบื้องต้นก็ใช้ ใบฝักคูณ ใบราชพฤกษ์อะที่มันมีฝักดำๆยาวๆอะนะ
ครับ
เอาใบฝักคูณ รูดมาหนึ่งกำมือล้างให้สะอาดแล้วก็หั่นบางๆๆๆแล้วก็พาไปใส่ในเครื่องปั่นเติมเหล้าขาวหนึ่งแก้วกาแฟ แล้วก็ปั่นอ้ออย่าลืมเสียบปลั๊กกดสวิตช์ด้วยเดี๋ยวลืมเสียบปลั๊กอีกนะกรองให้สะอาดกรองสัก 2-3 รอบแล้วเอาน้ำน่ะ ซึ่งจะมีน้ำใบคูณกับน้ำอสุรเหล้าขาวนั่นเนี่ยแล้วก็มาทาที่หัวเล็บชุบสำลีมาป้าย ชำระ ก็จะเป็นออยสมุนไพรเช็ดเช้าเที่ยงเย็นเดี๋ยวก็หายแล้วในกรณีที่เบื้องต้นแต่ตอนนี้บอกโดยที่ว่าไม่รู้เล็บของท่านเป็นอย่างไรเพราะอาจจะแพ้น้ำยาทาเล็บน้ำยาล้างเล็บสารพัดเรื่องราวแพ้ซันไลแพ้ซาบูแพ้เครื่องประทินผิวหลายเรื่องมันเป็นสาเหตุนะ อันนี้ยังไม่ฟันธง
ครับ คุณยุพินเดชศรีกับพระอาจารย์สวัสดีคุณหมอค่ะคุณพรสวัยถามพระอาจารย์ดิฉันนอนไม่ค่อยหลับ คือหลับไม่ลึกอะครับทุกวันนี้กินยาคลายกังวลอยากหยุดยานี้มีสมุนไพรอะไรไหมครับที่ทำให้หลับสบายครับพระอาจารย์
ง่ายๆเลยโยม ขั้นตอนแรกพรุ่งนี้ไปตลาดซื้อกล้วยหอม หนึ่งหวีที่มันแก่แล้วก็ในหวีนะมันจะมีเขียวเขียวเหลืองๆเขาเรียกว่าหามหาม เมื่อได้หนึ่งหวีมาแล้วหามหามล้างให้สะอาดทุกลูกเลยไม่ต้องปอกเปลือก เอามีดที่บ้านมีมีดไหมถ้าไม่มีดก็ไปซื้อมีดมาก่อน หั่นบาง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 ทั้งลูกเอาทั้งหวีเลย เมื่อได้เสร็จแล้วนำไปใส่หม้อสแตนเลส เมื่อใส่หม้อสแตนเลสเติมน้ำ3 ลิตรเมื่อเติมน้ำ3 ลิตรต้ม30 นาทีเมื่อครบ30 นาทียกหม้อลงมากรองเอาแต่น้ำ ส่วนเปลือกและเนื้อกล้วยเอาไปไว้โคนต้นไม้ท่านก็กินเช้าแก้วเย็นแก้วหลังอาหาร ที่เหลืออุ่นประมาณ1 อาทิตย์อาการดังกล่าวก็จะหายปกติถ้าเหลืออุ่นถ้าไม่ถึงอาทิตย์ทำไม ไม่ต้องกินยางดยาหลวงทุกชนิดไม่ต้องไปกินยากดประสาทไม่ต้องไปกินอะไรทั้งหมดทั้งสิ้นอาตมารับประกันอันนี้สูตรเด็ด คนละเม็ดแพรวๆเพราะกล้วยมันมีสารอะไรต้องโยมหมอต้องบอกว่ากล้วยมันมีสารอะไรที่สุดยอดที่สุดเลย
สุด
นะมีมาตั้งแต่โบราณกาลที่หลวงปู่ให้คนกินเนี่ยไม่ต้องกินยานอนหลับบำรุงสมองดีคนที่สมองดีนะกินแล้วสมองปัญญาสมองอ่อนเลยไม่ใช่นะคือกินแล้วสมองดีบำรุงคนแก่นอนไม่หลับพะวงเป็นโรควิกลจริตสุดยอดรับประกัน
โอ้โห นี่เยี่ยมยอดเห็นไหมกล้วยอย่างเดียวรักษาอีกแล้วนะครับนะ ก็ คุณดวนสวรรค์นะครับกับเรียนพระอาจารย์เสมหะติดคอตลอดควรจะทานอะไรดีครับ
โอ้ง่ายแหมเอ้ยแหม ไม่มีเรื่องยากๆกว่านี้เลยถาม <laughs>
<laughs>
กลับไปข้างบ้านที่บ้านโยมมีใบชะพลูภาษาอีสานเขาเรียกผักอีเลิศ ราชการเขาเรียกใบชะพลู เอาไปเก็บใบชะพลูทั้งก้านนะเด็ดมาเลยทั้งก้านอ่อนก้านแก่เด็ดมาเราเด็ดมาหรือเขาขายที่ท้องตลาดมัดละ10 บาท ซื้อมาแล้วก็ล้างให้สะอาด เมื่อล้างสะอาดหั่นฝอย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  เมื่อหั่นฝอยฝอยเสร็จนำไปใส่ในเครื่องปั่นเมื่อนำไปใส่ในเครื่องปั่นเสร็จเรียบร้อยเติมน้ำ1แก้วกาแฟ เมื่อได้น้ำ1แก้วกาแฟก็เสียบปลั๊กกดสวิตช์เอาเครื่องปั่นผลไม้อะเพราะมันจะละเอียด ปั่นเสร็จกรองเอาแต่น้ำ กรองตั้ง2 ครั้งก็จะได้น้ำเขียวเข้มข้นตั้งไฟพออุ่นๆจิบทุก3 ชั่วโมงครั้งละ1ช้อนโต๊ะถ้าไม่มีช้อนโต๊ะก็ช้อนกรุงเทพช้อนจังหวัดไหนอยู่จังหวัดไหนก็ช้อนจังหวัดนั้นแหละทุก3 ชั่วโมงครั้งละ1ช้อนโต๊ะ3 ชั่วโมงช้อนโต๊ะภายใน24 ชั่วโมงสเลดสอเสมหะจะหลุดลุดโทษไปทันทีหายนักเลยไม่ต้องกลัวถ้าเหลืออุ่นไว้
โอ้ เยี่ยมยอด
ง่ายๆไม่มีคำถามยากๆเลย
<laughs> อ้าวเอสสาสีนรกกวนถามพระอาจารย์สมุนไพรตัวไหนช่วยลดหรือชะลอการเติบโตของเนื้องอกบ้างครับเขาคงเป็นเนื้องอกโดยเฉพาะมีคนหนึ่งเป็นเนื้องอกที่สมองตัดออกแล้วเหลือนิดนึงยังไม่จบ มียาอะไรไหมครับที่มันจะชะลอการเติบโตของเนื้องอก
พูดง่ายๆพวกนี้ก็คือยับยั้ง เซลล์มะเร็งหรือยับยั้งโรคเกิดโรคมะเร็งเนี่ยนะมีสองเอาง่ายๆหนึ่งมะรุม ใบอ่อนมะรุมฝักอ่อนมะรุม แกงจืดแกงส้มทำกินไปหรือทำเป็นน้ำชามะรุมเม็ดมะรุมอะไรก็ตามทำเป็นน้ำร้อนกินเลย ถ้าไม่มีใช้ใบมะกรูดแก่ๆล้างให้สะอาด20 ใบ แล้วก็ใส่ใบเตยหอม1 ใบ ต้มน้ำ2 ลิตรเดือดแล้วก็รับประทาน หลังอาหารเช้าแก้วกาแฟเย็นแก้วกาแฟที่เหลืออุ่นนี่2 อย่าง2 ขนานบอกให้สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องเนื้องอกหรือยับยั้งไม่ให้เกิดโรคมะเร็งหรือโรคร้ายต่างๆแค่2 อย่างคือใบมะรุมทำเป็นน้ำชาเม็ดมะรุมหรือฝักอ่อนมาแกงมาต้มมายำได้ทั้งหมดสุดยอดหรือเมนูอาหารกินอย่างไรปลอดภัยปลอดโรคยำใบชะพลูกับกุ้งแม่น้ำสุดยอดบำรุงสมองป้องกันโรคอัลไซเมอร์และมะเร็ง
อืม
สุดยอดแต่นี่ต้องมาเรียน
อ๋อ
4 5 6 4 5 6 กุมภาพันธ์เปิดสอนการกินอย่างไรให้ปลอดภัยปลอดโรคคนเป็นโรคหัวใจกินยังไงคนเป็นมะเร็งหรือไม่เป็นมะเร็งกินยังไงให้ปลอดภัยปลอดโรคนี่3 วัน 4 5 6 กุมภาพันธ์
ที่ไหนครับสถานที่เรียนครับ
ที่วัด ที่วัดที่วัด
ที่วัดนะครับที่วัด
ที่วัด
4 ถึง 6 กุมภาพันธ์นะครับเดี๋ยวลงทะเบียนเรียนที่วัดได้เลยนะครับคุณกำธรดีมะเร็งตับมีสมุนไพรรักษาไหมครับอ้าวละมะเร็งตับแล้ว
โอ้โหอันนี้นี่มันเป็นเรื่องละเอียดนะ เราต้องดูก่อนว่ามือหลังมือหลังเท้าบวมไหมท้องอืดท้องเฟ้อไหมคอแห้งไหมตาเหลืองไหมผิวดำหยาบกร้านไหมถ่ายเป็นยังไงบ้างอันนี้ไม่สามารถฟันธงได้เพราะเป็นเรื่องละเอียดเพราะเกี่ยวกับดินตับคือดินดินคือตับ เราต้องประมวลภาพทั้งหมดของผู้ป่วยว่าผู้ป่วยท้องบวมไหมหลังมือหลังเท้าบวมไหมตาเหลืองไหมผิวหยาบกร้านไหมถ่ายออกเป็นขี้แพะไหมถ่ายเมือกไหมนี่คือเป็นเรื่องแล้วเจ็บชายซี่โครงซ้ายขวาไหมเป็นเรื่องละเอียดอันนี้ให้ท่านโทรมาสอบถามถ้าอยู่ใกล้ๆก็ขับรถมาที่นี่ เครื่องบินบินผ่านแล้วแต่ยังไม่มีสนามบินก่อนโยม
<laughs> ลังตวนอ้าว จริงๆแล้วนี่ครับมะเร็งตับทางการแพทย์แผนปัจจุบันนะครับ รอตายอย่างเดียวครับ รอตายอย่างเดียว นะครับอย่างช้าก็4 เดือนอย่างเร็วก็2 เดือนบางคนเดือนเดียวเป็นมะเร็งตับเพื่อนผมเป็นหมอเป็นมะเร็งนะยังคิดว่าน่าจะอยู่สักหลายเดือนอยู่ได้เดือนเดียวครับ ตอนแรกยังโทรศัพท์มาคุยอยู่เลยแล้วตอนหลังเริ่มพูดไม่ได้แล้วไม่กี่วันไปเลยนะครับเร็วมากนะ เพื่อนผมเป็นมะเร็งตับเนี่ยตายไปเยอะแล้วนะครับมันแล้วแต่ชนิดถ้าเบื่อใครคิดว่าญาติเป็นจริงๆก็ มาพบพระอาจารย์ได้ที่วัดนะครับจริงๆพระอาจารย์ตรวจตลอดยกเว้นวันพระเท่านั้นเองนะครับคุณบัวรอง นะตาคำวงมะเร็งเต้านมเป็นมา4 ปีแล้วค่ะมีอะไรรักษา มาพระอาจารย์นะ มีอะไรแนะนำไหมครับมะเร็งเต้านมครับ
เบื้องต้นขอแนะนำเบื้องต้นก่อนนะจ๊ะว่าการรักษาโรคมะเร็งเนี่ยพวกนี้เป็นฝี ทรวงออกที่มันโผล่มาที่ เต้านม มันจะมีระยะ1 3 เดือนถึง7 เดือนระยะ2 1 ปีระยะ3 3 ปีถึง7 ปี เราต้องทำความเข้าใจเรื่องนี้มันเป็นเรื่องละเอียดมีสมุนไพรชนิดที่พอกกับสมุนไพรที่กิน เพื่อยับยั้ง ลดการอักเสบจากน้ำเหลืองที่เป็นพิษและมันก่อตัวอันนี้แนะนำเบื้องต้นว่าถ้าเป็นก้อนแล้วหรือว่าปวดที่เต้านมเนี่ยเบื้องต้นให้ไปใช้เปลือกของลิ้นฟ้าก่อน เปลือก ของต้นลิ้นฟ้าภาษาใต้ก็เรียกเพกาภาษาราชการเขาเรียกว่าเปลือกลิ้นฟ้าโดยไปที่ต้นของลิ้นฟ้าต้นใหญ่ๆที่มันเป็นต้นไม่ตายนะ เอามีดถาก สับจากโคนขึ้นบนเขาเรียกว่าทนแต่สับครั้งที่หนึ่งสับครั้งที่สองสับครั้งที่สามได้มา3 ชิ้น เมื่อได้มา3 ชิ้นล้างให้สะอาดล้างให้สะอาดแล้วก็ผึ่งลมให้มันแห้งน้ำก่อนหลังจากนั้น ก็เอามาตำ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 ให้ละเอียดตำจนละเอียดเลยจนเป็นครีมเลยแล้วเอาน้ำมันมะพร้าวทาบริเวณที่เราเป็นเต้านมที่เป็นมะเร็งเต้านมแล้วเอาเปลือกของลิ้นฟ้าที่ตำละเอียดแล้วนำมาพอกไว้ พอกเช้าพอตอนเที่ยงเอาออก พอกใหม่ ตอนเที่ยงเอาออกพอพอกเสร็จตอนเย็นเอาออกพอกใหม่วันหนึ่ง3 เวลานี้แก้เบื้องต้นไปก่อนเพราะมันดูดพิษเปลือกลิ้นฟ้าเผ็ดร้อนแล้วก็รักษาดูดพิษได้อย่างดีแล้วก็ต้องใช้ควบคู่กับยาต้มอันนี้ถึงจะได้ผล ควรงดเว้นของหมักดองปลาเค็มเส้นหมี่กาแฟ แล้วก็ พวกผักดองต่างๆเด็ดขาดปลาเมือกมันไม่กิน
ครับ มโนสาเล่กราบนมัสการเจ้าค่ะคุณอุดรศรีโชคผมมีอาการชาตามมือตามเท้าปวด ด้วยครับ มีอะไรช่วยเหลือได้ไหมครับคุณอุดรศรีโชค
เจริญพรโยมอุดรชาตามปลายมือปลายเท้า ง่ายๆตัดมือตัดเท้าทิ้งก็หายแล้ว โยมอุดร คือ อาการเบื้องต้นแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าปลายประสาทมันมีปัญหาลมอัสสาสะกับปัสสาสะมันขัดกัน เมื่อลมจากปลายเท้าพัดขึ้นกระหม่อมแล้วจากกระหม่อมพัดปลายเท้าเนี่ยจากร้อยเนี่ยมันมาแค่6 ถึง 70% ที่เหลือ มันซ่านออกพอซ่านออกกระบวนการเหมือนกับรถที่มันวิ่งไปมาสวนไปสวนมามันไม่ควบคู่กันไปมันเป็นหลุมมีบ่อมันก็ตกหลุมตกบ่อเบื้องต้นเนี่ยอาตมาขอแนะนำให้โยมใช้สมุนไพร3อย่างก่อน 1ขิงข่าตะไคร้เอาขิงข่าตะไคร้สดๆอย่างละกำมือ ขิงข่าตะไคร้หั่นบางๆหยิบมาอย่างละกำมือกำมือกำมือ3อย่าง3กำมือ ใส่ในหม้อสเตนเลสเติมน้ำ3 ลิตรต้ม30 นาที ครบ30ยกหม้อลงมากรองเอาแต่น้ำให้รับประทานหลังอาหารเช้าครึ่งแก้วกาแฟเย็นครึ่งแก้วกาแฟที่เหลืออุ่นไว้เบื้องต้นก่อนหลังจากนั้นโยมให้หมอไล่ลมมันจะเป็นลมชวดาน ประคบร้อนได้บ้านท่านนะประคบร้อนก็จะดีขึ้น
โอ้ครับ นะครับคุณคำรณนะครับคลอง สามวาคลองสามวาสะเก็ดเงินที่ศีรษะ ขอคำแนะนำยาหน่อยครับสะเก็ดเงินที่ศีรษะครับ
ก็เล่าให้ฟังไปแล้วว่าการรักษาโรคเรื้อนหรือว่าสะเก็ดเงินเนี่ยนะ ต้องได้รับการวินิจฉัยและตรวจสอบอย่างชัดเจนถูกต้องเพราะว่าถ้าไม่นั้นแล้วการรักษาไม่หายเบื้องต้น ก็จะต้องไม่ใช้สบู่ที่มีด่างและกรดแล้วก็ต้องไม่ใช้น้ำที่เป็นคลอรีนถ้าเป็นน้ำคลอรีนก็ต้องผ่านความต้มมาก่อนโกนหัวเรียบร้อยก็ใช้น้ำมันพอกเช้าพอกเย็น เดี๋ยวก็หายแต่ย้ำว่าต้องได้รับการตรวจสุขภาพก่อนคือมาให้อาตมาดูก่อนว่าท่านเป็น เรื้อนแบบไหน เป็นพลานัยแบบไหนถึงจะเป็นเรือนได้เป็นสะเก็ดเงินได้สะเก็ดเงินเนี่ยมันไม่มีโยม ในวิถีกุฏโรคเขาเรียกว่าเรือนพลานัยเรือนคางคกเรือนมะกรูดเรือนน้ำเต้าเรือนไฟสารพัดเรือนมูลนก นะ มันมีเยอะอันนี้ไม่ขอให้คำตอบเพราะว่าเป็นเรื่องละเอียดแต่เชื่อเถอะรักษาได้
เอาละครับ
เพราะทำมาแล้ว
ครับ คุณเสย SLE และรูมาตอยด์รักษายังไงครับเพิ่งตรวจเจอค่าปวดตามข้อนิ้วยังปวดไม่มากค่ะ SLE รูมาตอยด์รักษายังไงครับพระอาจารย์
เข้าไปดูสมุนไพรได้เลยในช่อง YouTube วัดคีรีวงศ์กไก่กรันบ้านวัดจังหวัดชุมพรมีโรคทุกโรคที่โยมถามและหยิบมาใช้ได้ง่ายๆนะเข้าไปดูกดดูแล้วก็ไล่ดูวิดีโอไล่ดูแต่บอกให้ฟังเบื้องต้น
ครับ
หนึ่งตะไคร้3ต้น ตะไคร้สดๆ3ต้นถอนมาล้างให้สะอาด ล้างให้สะอาดไม่ต้องไปตัดอะไรมานะคะถอนมาเลยล้างให้สะอาด3ต้นเลยแล้วก็ขดขดขดแล้วก็ทุบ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 ให้มันช้ำเลือดให้มันช้ำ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  สอง ใบเตยอาสยามไม่ใช่ใบเตย
<laughs>
ใบเตย1ต้น นะ1ต้นพอประมาณเอาสูงเท่าเยอะเอาศอกของโยม นะเอาง่ายๆเลยไปหาใบเตยมา1ต้น1แขนงสูงเท่าศอกของผู้ป่วยล้างดึงทีละใบถึงทีละใบทีละใบล้างให้สะอาดย้ำว่าล้างให้สะอาดหลังจากนั้นก็ซอยซอยซอยนำทั้งสองอย่างมาใส่ในหม้อเติมน้ำ3
ครับ อืม
ลิตรต้มประมาณครึ่งชั่วโมงเมื่อเดือดแล้ว ท่านก็รับประทานหลังอาหาร3 เวลาเช้าเที่ยงเย็นครั้งละแก้วกาแฟ ที่เหลืออุ่นควรงดเว้น ยอดผักทุกชนิดไม่กินต้องตัดออกสัตว์มีปีกทุกชนิดไม่กินเช่นเครื่องบินไม่กิน
อืม
นะ
อืม
สัตว์มีปีกทุกชนิดเครื่องบินมั่งไอพ่นมั่ง
ครับ
F-16 มั่งพวกนี้ไม่กิน
<laughs>
แล้วก็ต้องใช้น้ำมันคือถ้าพูดนะมันไม่จบคืนสว่างก็ไม่มีปัญหาพูดได้ตลอดถามทุกโรคตอบได้ทั้งหมดมันไหลมาเรื่อยมันไหลไปเรื่อยแต่นั่นแหละเวลาแล้วก็บางคนเนี่ยมันเป็นเรื่องละเอียดต้องตรวจว่าในข้อมีกรดยูริกเยอะมากน้อยแค่ไหน
ครับ อืม
แล้วก็ข้อขาวข้อแดงแตกแบบไหนนี่คือสิ่งสำคัญที่สุดที่หมอจะต้องได้รับการวินิจฉัยผู้ป่วยและผู้ป่วยจะต้องมาพบหมอ
อืม
ถ้าทำแบบนี้แล้ว100 คนหาทั้ง100 คนถ้าไม่อย่างนั้นไม่ได้โยมขอโยมเข้าใจโยมไม่ดื้อนะคะ
ค่ะเอาละครับไม่ดื้อนะครับคุณมนัสนันบัณฑิตพิรมสาธุเจ้าค่ะ